สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปนำเสนอวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ InstaForex ซึ่งถือว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมอีกโบรกเกอร์หนึ่งในปัจจุบันนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะทำขึ้นด้วยเว็บไซต์ thaiforex24.com สำหรับวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ InstaForex นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ InstaForex ได้ผ่านเว็บไซต์ thaiforex24.com นะครับ โดยสามารถเข้าไปดูในส่วนลิงก์วิธีการเปิดบัญชีเทรดกับ InstaForex นะครับ เมื่อเข้ามาในเพจวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ InstaForex ครับ ในเพจนี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ InstaForex โดยละเอียด ซึ่งมีภาพอธิบายขั้นตอนการสมัครอย่างชัดเจน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ที่มีคุณภาพอย่างโบรกเกอร์ InstaForex นะครับสำหรับการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ InstaForex สามารถคลิกลิงก์ในเพจนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเพจวิธีเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ InstaForex เนี่ยก็จะนำเราเข้าไปสู่เพจของโบรกเกอร์ InstaForex โดยอัตโนมัติ หรือจะใช้วิธีพิมพ์ URL เข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์ได้ครับ โดยพิมพ์ว่า www.thaiforex24.com/instaforex Enter ครับ thaiforex24.com/instaforex URL นี้ก็จะนำเราเข้าสู่เว็บเพจของ Broker Insta ได้อีกเช่นเดียวกัน สำหรับวิธีการเปิดบัญชีเบื้องต้นครับ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงมาตรงกลาง จะมีคำว่า Open Trading Account ตรงนี้ หรือหากใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษเราก็สามารถที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่บริเวณกลางๆเพจของเว็บไซต์โบรกเกอร์ครับ จะมีคำว่าเปิดบัญชีซื้อขาย ให้เราคลิกที่แบนเนอร์นี้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะมีข้อตกลงให้เราได้อ่านและทำความเข้าใจ หลังจากนั้นให้เรากด accept term or agreement หลังจากนั้นครับก็จะเข้าสู่เพจในส่วนของการกรอกข้อมูลการเปิดบัญชีครับ สถานะทางบัญชีครับให้เราเลือก Individual หรือว่าบัญชีส่วนบุคคล หลังจากนั้นพิมพ์อีเมลของเราลงไปครับ แนะนำว่าเป็นอีเมลที่ใช้จริงนะครับ เพราะว่าโบรกเกอร์จะส่งรายละเอียดข้อมูลบัญชี แล้วก็ติดต่อกับเราผ่านทางอีเมลนี้ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนบุคคลครับ ก็คือชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรา แล้วก็กรอกเบอร์โทรของเราเข้าไป โดยเบอร์โทรนี้แนะนำให้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราใช้จริงนะครับ เบื้องต้นรหัสเบอร์มือถือของเราจะมี 10 หลัก ให้เราตัดศูนย์ตัวหน้าทิ้ง แล้วใส่หมายเลขบวก 66 เข้าไปแทนที่เลข0ที่เราตัดทิ้งนั้นครับ อาทิเช่นเบอร์โทรของผม 0965289499 ตัดศูนย์ตัวหน้าทิ้งก็จะเป็นบวก 66 528 9499 ครับ หลังจากนั้นให้กด proceed หลังจากนั้นจะเข้ามาสู่ในส่วนของการกรอกข้อมูลบัญชีเทรดของเรา โดยโบรกเกอร์จะให้เรากรอกรหัสผ่าน และก็รหัสผ่านโทรศัพท์ที่เราต้องการ หรือเราจะเลือก generate ก็คือให้โบรกเกอร์เขาตั้งรหัสผ่านให้เราโดยอัตโนมัติได้นะครับ Five Decimal Place ให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องนี้ด้วยครับ ประเภทบัญชีให้เลือกแบบ Standard Trading Server ให้เลือกเป็น Asia Leverage เลือกเป็น 1:200 Account Currency เลือกเป็นสกุลเงิน USD ครับ หลังจากนั้นทำเครื่องหมายถูกหน้า I agree คลิกปุ่ม Open Account ครับ เมื่อขึ้นหน้าจอ Account Opening Confirmation แบบนี้แล้วนะครับ แสดงว่าเราได้เปิดบัญชีการเทรดกับ Broker InstaForex เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูในหน้าเพจนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลบัญชีเทรดของเรา มี Trader Password Phone Password PIN Code Investor Password แล้วก็ Server ที่เอาไว้ใช้ล็อกอินในโปรแกรม MT4 นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดส่วนนี้โบรกเกอร์ก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับเราทางอีเมล และก็ทางเบอร์มือถือที่เราได้ลงทะเบียนไว้ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ InstaForex เป็นไงครับ ขั้นตอนง่ายมาก มีไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ เราก็สามารถที่จะมีบัญชีเทรดเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่ต้องการดูวิธีการเปิดบัญชีย้อนหลังก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามดูวิธีการเปิดบัญชีได้ผ่านทางเว็บไซต์ thaiforex24.com หรือต้องการเปิดบัญชีด่วนก็สามารถจะเข้าไปได้ที่ URL thaiforex24.com/instaforex ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ